ก็เป็นก็อยากจะให้สังคมวันนี้เนี่ย ผมเคยถูกกล่าวหา ในเรื่องที่ว่าเปลี่ยนช่องทางทางการเมือง จริงๆแล้ววันนี้ก็ตอบได้ชัดว่าไม่ใช่ โดนกล่าวหานี้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะทำความเข้าใจกับคนว่าเราไม่ใช่เปลี่ยนเส้นทางนะแล้วเราไม่ใช่พูดอีกสักครั้งหนึ่งจะพูดสุดท้ายแล้ว ผมนี่ไม่ใช่งูเห่า สังเกตจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในสิ่งที่ผมเคยอยู่มาในวันนี้ตอบชัดแล้วว่า ที่ไหนที่เราทำงานให้ประชาชนไม่ได้ ที่ไหนไม่มีพื้นที่เราทำงานให้ประชาชนได้เนี่ย เราจะเลือกไปอยู่ที่ใหม่ไปอยู่บริษัทใหม่ที่ให้โอกาสเนี่ย เป็นเรื่องที่ปกติของนักการเมือง และประกอบกับว่าในบรรดาที่มาสสที่มาอยู่พรรคแม้แต่พรรคอย่าง พรรคอื่นที่พรรคใหญ่พรรคอย่างพรรคเพื่อไทยก็เปลี่ยนมาหลายพรรค ผมนี่ก็จริงๆก็อยู่ไม่กี่พรรคแล้วฮะแม้แต่มาอยู่ภูมิใจไทยนี่ก็ ยุบสภาแล้วค่อยมาอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็กราบเรียนขอขอความเป็นธรรมกับสื่อว่า ถึงจะเรียกก็ให้มันเป็นกระแสที่อยู่แต่วันนี้ผมยอมรับว่าผมมีความใจเย็น มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์แล้วก็พูดได้จะพูดแต่ว่า ไม่ใช่แบบนั้นไม่เคยทิ้งอุดมการณ์ที่จะช่วยบ้านเมือง ผมนับตั้งแต่วันที่ผมอยู่กับทางประชาชนตั้งแต่เป็นทนายของนปช ตั้งแต่มาเป็นสสนี่ ถ้าติดตามจริงๆนี่ผมก็ยึดประชาชนเป็นหลักวันนี้เมื่อให้โอกาสทำงานก็จะ ทำงานในฐานะเป็นรองโฆษกรัฐบาลเรียนรู้ให้มากที่สุดนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้มาทำงานในทางสื่ออย่างเป็นทางการ แบบนี้นะครับ